ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนในเรื่องของการคูณนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เราได้ขึ้นเรื่องใหม่แล้วนะคะ ในเรื่องของการคูณ คุณครูก็มีตัวอย่างมาให้นักเรียนดูนะคะ คุณครูคิดว่าการคูณเนี่ยนักเรียนน่าจะเคยผ่านการ ได้ลองทำได้เรียนมาแล้วในชั้นป .สาม นะคะ วันนี้คุณครูจะมาทบทวนความรู้นะคะ การคูณเลขหนึ่งหลัก นะคะ การคูณเลขหนึ่งหลัก เราจะมาทบทวนกันนะคะ ทีนี้เรามาดูเลย คุณครูยกตัวอย่างให้นะคะ ก็คือ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบห้า คูณด้วยหก นะคะ ถ้าเราจะคูณคูณยังไง เริ่มแรกที่เราจะต้องทำให้ได้ก่อนก็คือ นักเรียนต้องท่องสูตรคูณให้ได้นะคะ นักเรียนต้องท่องสูตรคูณให้ได้ ซึ่ง ใครที่ยังท่องไม่ได้เนี่ยนะคะ ให้นักเรียนเตรียมท่องสูตรคูณไว้ได้เลยนะคะ แม่สองถึงแม่สิบสามนะคะ ในป .สี่ เราจะต้องท่องแม่สิบสามได้แล้วนะคะ แม่สองถึงแม่สิบสามนะคะ ใครว่างๆเนี่ยฝึกท่องแม่สิบสามได้เลยนะคะ หรือใครที่ยังไม่แม่นในแม่อื่นๆนะคะ ให้ฝึกท่องนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราสอบเนี่ยเราจะได้ทำได้นะคะ ทีนี้คุณครูยกตัวอย่างข้อแรก หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบห้า คูณด้วยหก เราจะคูณยังไงนะคะ วิธีการคูณก็คือเราจะเอาหกข้างล่างนะคะ หกตัวนี้นะคะ ไปคูณทีละตัว นี่คูณทีละตัวแบบนี้นะคะ โดยเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เริ่มแรกตัวแรกคือหกคูณห้า หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่ หก ห้า สามสิบ ถ้าหกคูณห้าได้สามสิบนะคะ คุณครูก็ใส่ศูนย์ทด สามนะคะ ลืมกันหรือยังเอ่ย ต่อไปเมื่อคูณตัวแรกเสร็จแล้ว คุณครูก็เอาหกไปคูณสี่ หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ บวกกับสามที่ทดอยู่ข้างบนตรงนี้ เป็น ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะคะ ยี่สิบเจ็ด คุณครูใส่เจ็ดทด สอง นะคะ ต่อไป หกคูณสาม หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด สิบแปด บวกกับสองที่อยู่ข้างบนนี้เป็น สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบ คุณครูใส่ศูนย์นะคะ ทดสอง ต่อไปนำหกไปคูณสอง หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง นะคะ บวกกับสองข้างบนเป็น สิบสอง แล้วก็ สิบสาม สิบสี่ นะคะ ใส่สี่ทด หนึ่ง และสุดท้ายคือนำหกไปคูณกับหนึ่ง หกคูณหนึ่งได้ หก บวกอีกหนึ่งเป็น เจ็ด นะคะ คำตอบที่ได้คือ เจ็ดหมื่นสี่พันเจ็ดสิบ แต่ยังไม่เสร็จนะคะ นักเรียนอย่าลืมใส่ลูกน้ำโดยนับ หนึ่ง สอง สาม ใส่ลูกน้ำให้คุณครูด้วยนะคะ นี่คือคำตอบที่ถูกต้องในเรื่องของการคูณนะคะ ต่อไปเดี๋ยวจะขอยกตัวอย่างอีกนะคะ ก่อนที่จะทำแบบฝึกหัด ขอยกตัวอย่างอีกนะคะ ตัวอย่างถัดไปนะคะก็คือ เอ่อ สาม สามพัน สามพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะ เลขสั้นๆ คูณด้วยห้า อ่ะ แม่ห้า ง่ายๆเลย คิดว่านักเรียนน่าจะต้องได้ทุกคนอยู่แล้วนะคะ สามพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด คูณด้วยห้า เริ่มแรกนะคะ นำห้าคูณหนึ่งเลยค่ะ ห้า หนึ่ง ห้า และต่อไป ห้าคูณสี่ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้า สาม สิบห้า ห้า สี่ ยี่สิบ ใส่ศูนย์ทดสอง ต่อไปเอาห้าไปคูณสองค่ะ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ บวกกับสองเป็น สิบสอง นะคะ ใส่สองทดหนึ่ง และตัวสุดท้ายค่ะ ห้าคูณสาม ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้า สาม สิบห้า บวกกับหนึ่งข้างบนเป็น สิบหก นะคะ อ่ะ ยังไม่เสร็จนับ หนึ่ง สอง สาม ใส่ลูกน้ำ ทีนี้เวลานักเรียนคูณเนี่ยนะคะ นักเรียนจะต้องใส่ตัวเลขให้ตรงกับหลักที่เขาให้มา เห็นไหมคะ เลขห้ากับเลขหนึ่งตรงกัน นี่ เลขสี่กับเลขศูนย์ เลขสองกับเลขสอง เลขสามกับเลขหก และตัวเกินมาก็ให้เขาเกินออกมาได้ข้างล่าง ใส่ให้ตรงหลักกันนะคะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างอีกนะคะ ในเรื่องของการคูณคิดว่านักเรียนทำได้ชิวๆอยู่แล้ว อ่ะ เอ่อ คุณครูยกตัวอย่างเป็น สามแสน แปดหมื่น เก้าพัน เอาใหม่นะคะ เก้าพันสี่ร้อยยี่สิบสาม คูณด้วยแปด คูณด้วยแปด นะคะ เริ่มแรกเอาแปดคูณด้วยสามค่ะ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ ใส่สี่ทดสองนะคะ ต่อไป แปดคูณสอง แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก บวกสอง เป็น สิบเจ็ด สิบแปด นะคะ ใส่ แปดทดหนึ่ง ต่อไปนะคะ แปดคูณสี่ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สี่ สามสิบสอง บวกกับหนึ่งข้างบนเป็นเท่าไหร่คะ สามสิบสาม อ่า ใส่สามทดสาม ต่อไป แปดคูณเก้า แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สี่ สามสิบสอง แปด ห้า สี่สิบ แปด หก สี่สิบแปด แปด เจ็ด ห้าสิบหก แปด แปด หกสิบสี่ แปด เก้า เจ็ดสิบสอง นะคะ เจ็ดสิบสอง บวกสาม ข้างบนนะคะ ก็เป็น เจ็ดสิบสอง แล้วก็ เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า ได้ เจ็ดสิบห้า นะคะ ใส่ห้าทดเจ็ด ต่อไป แปดคูณแปด นะคะ แปดคูณแปด แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สี่ สามสอง แปด ห้า สี่สิบ แปด หก สี่สิบแปด แปด เจ็ด ห้าสิบหก แปด แปด หกสิบสี่ หกสิบสี่ บวกกับอีกเจ็ด เป็นเท่าไหร่คะ หกสิบสี่ หกสิบห้า หกสิบหก หกสิบเจ็ด หกสิบแปด หกสิบเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ ใส่หนึ่งทดเจ็ด และตัวสุดท้าย แปดคูณสาม ค่ะ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ บวกกับอีก เจ็ด นะคะ เจ็ด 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 นะคะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด นะคะ ก็ใส่ไปเลย สามสิบเอ็ด นับ หนึ่ง สอง สาม ใส่ลูกน้ำ นับ หนึ่ง สอง สาม ใส่ลูกน้ำนะคะ ขีดเส้นใต้สองเส้นด้วย การตั้งหลักเลขนะคะ ก็ต้องตั้งให้ตรงกันนะคะ อย่างนี้ นี่นะคะ ให้ตรงกันให้หมด นี่ ตัวนี้เกินมาก็ให้เขาเกินมาได้นะคะ ตั้งหลักเลขให้ตรงกัน ต่อไปขออีกสักหนึ่งข้อนะคะ หนึ่งข้อ อีกสักหนึ่งข้อนะคะ คือ แปดแสนห้าหมื่นสามพันสองร้อย เอ่อ สี่สิบห้าละกัน คูณด้วย เก้า เลขเยอะด้วย เลขเยอะด้วยนะคะ คูณด้วย เก้า ทีนี้เราลองมาดูนะคะ เก้า คูณ ห้า ได้ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า สี่ สามสิบหก เก้า ห้า สี่สิบห้า นะคะ ใส่ ห้า ทด สี่ นะคะ ต่อไป เก้า คูณ สี่ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า สี่ สามสิบหก สามสิบหก บวกอีก สี่ สามสิบหก แล้วก็ สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ นะคะ ใส่ ศูนย์ ทด สี่ อย่าลืมตั้งหลักเลขหลักให้ตรงกันนะคะ ต่อไป เก้า คูณ สอง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด บวกอีก สี่ ข้างบน เป็น สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะคะ ใส่ สอง ข้างล่างแล้วก็ทด สอง ข้างบน เก้า คูณ สาม เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด บวก สอง เป็น ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นะคะ ใส่ เก้า ทด ส ง ต่อไป เก้า ห้า เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า สี่ สาม หก เก้า ห้า สี่สิบห้า บวกกับสองเป็น สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด ใส่ เจ็ด ทด สี่ และตัวสุดท้ายนะคะ เก้า แปด เก้า คูณ แปด ค่ะ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า สี่ สามสิบหก เก้า ห้า สี่สิบห้า เก้า หก ห้าสิบสี่ เก้า เจ็ด หกสิบสาม และ เก้า แปด เจ็ดสิบสอง นะคะ บวกอีก สี่ เจ็ดสิบสอง แล้วก็ เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก นะคะ คุณครูก็ใส่ เจ็ดสิบหก ลงไป ขีดเส้นใต้สองเส้น แต่ยังไม่จบนะคะ เพราะว่าต้องใส่ลูกน้ำก่อน นับ หนึ่ง สอง สาม ใส่ลูกน้ำ นับ หนึ่ง สอง สาม ใส่ลูกน้ำ แบบนี้นะคะ อันนี้คุณครูยกตัวอย่างแล้วก็ทบทวนการคูณให้นักเรียนได้ดูด้วยนะคะ ต่อไปคุณครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยไปเปิดแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ ในเรื่องของการคูณหน้าที่ สี่สิบสี่ และ สี่สิบห้า นะคะ ให้นักเรียนลองทำการคูณนะคะ โดยแสดงวิธีทำด้วย เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างข้อหนึ่งให้ดูนะคะ ข้อหนึ่ง ให้นักเรียนทำหน้า สี่สิบสี่ นะคะ สี่สิบสี่ แล้วก็ สี่สิบห้า ทั้งสองหน้านี้เลย นี่นะคะ มี สิบสอง ข้อแล้วก็มีข้างล่าง โยงเส้นนะคะ เสร็จแล้วก็ให้ถ่ายรูปส่ง ทีนี้ คุณครูจะยกตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะ เริ่มแรกวิธีทำเราก็เขียนลงไปเลย โจทย์ให้ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสี่สิบ สี่สิบ อ่า ไม่สวย สี่สิบ อ่า นี่นะคะ แล้วก็คูณด้วย ห้า ขีดเส้นใต้ หนึ่ง เส้นนะคะ ห้าคูณศูนย์ได้ ศูนย์ ห้าคูณสี่ได้ ห้า สี่ ยี่สิบ นะคะ ใส่ศูนย์ทด สอง ให้นักเรียนทดลงไปด้วยนะคะ ให้นักเรียนทดลงไปในแบบฝึกเลยนะคะ เวลาคุณครูตรวจคุณครูจะได้รู้ว่านักเรียนไม่ได้แอบใช้เครื่องคิดเลขแน่นอนนะคะ ต่อไป ห้า หนึ่ง ห้า บวกอีกสองเป็น เจ็ด ต่อไป ห้าคูณสาม ค่ะ ห้า สาม สิบห้า ใส่ ห้า ทด หนึ่ง ต่อไป ห้าคูณหนึ่ง ได้ ห้า บวกอีกหนึ่งข้างบนเป็น หก นะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม ใส่ลูกน้ำและขีดเส้นใต้ สอง เส้นให้คุณครูด้วยนะคะ เวลาตอบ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 เป็นเลขไทยนะคะ อ่า แบบนี้ใส่ลูกน้ำให้คุณครูด้วย นี่คือตัวอย่างในข้อที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ข้ออื่นๆก็ให้นักเรียนทำตามนี้เลยนะคะ ลองฝึกทำดูนะคะ อันนี้เป็นความรู้ที่นักเรียนเคยทำมาแล้วแหละ เคยเรียนมาแล้วในชั้นป สาม นะคะ ก็ลองทบทวนดู งานในวันนี้นะคะ คือแบบฝึกหัดหน้าที่ สี่สิบสี่ และ สี่สิบห้า นะคะ ให้นักเรียนตั้งใจทำแล้วก็ทดเลขลงมาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้จบแค่นี้ค่ะ